ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ หนึ่งสิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม เราไปชมกันเลย เราไป ชมกันเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชมวิมลวิมล ฝากมาแนวทาง สิบล่าง ชูน ฝากมาห้าตัวเดียวฝากมาห้าตัวเดียว สี่สุดนะท่านสี่สุด ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมา หกตัว สองสามสี่ห้าหกเก้า อดีตที่แล้วก็ผ่านสอง หน่วยล่างในทันใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามสี่ห้าหกเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ไปต่อการไปต่อการเจ้านี้ครับนะ ฝากมา หกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองฝากมาห้าตัว อดีตที่แล้วสามสี่ห้าหกแปดเก้า อดีตที่แล้วก็ผ่านห้า ต่อมาครับใบนี้ครับ เป็นแนวทางหลักร้อย เจ พี ฝากมาสองตัว หนึ่ง สามหนึ่งสาม ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางหลักร้อย อดีตที่แล้วก็ฝากมา ห้าเจ็ดพัน ต่อมาเลยเจ้านี้คู่สองตัวล่าง เจ้านี้ฝากมาหกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ฝากมาเก้าชุดนะ ต่อมาครับใบนี้เอ้ย รุ่ง รุ่งก็ฝากมาชุดเน้นชุดเดียว ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาเลย เจ้านี้ บุญมนัส บุญชุดเดียว ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แล้วก็แปดสอง ศูนย์ห้า หนึ่งเก้า สองแปด สี่ศูนย์ แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เน้นศูนย์สี่ ต่อมาเลยเจ้านี้แนวทางชุดสามตัว เจ้านี้ก็ฝากมาแปดสองห้าแปดหนึ่งห้า เก้าสี่สองเก้าสองห้า เก้าสามห้าหกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหก สามหนึ่งแปดแปดสองสาม ก็ฝากมาสิบชุดนะสามตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาบ้านนี้มีรัก ฝากมาแนวทางสามตัว ห้าสองแปด หกสองแปด เจ็ดสองแปด ห้าสามแปด หกสามแปด เจ็ดสามแปด ห้าสี่แปด หกสี่แปด เจ็ดสี่แปด เก็บหน้าจอได้นะท่าน มาต่อกันใบนี้เลย เป็นแนวทางบนล่าง ศูนย์หนึ่งสอง ชุด เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสองแปด เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองเก้า แนวทางสองตัวบนล่าง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า และก็เจ็ดหนึ่งแปด ต่อมาเจ้านี้ มนุษย์ล่าฝัน น้ำนอง แนวทางวิ่งบนล่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็ฝากมา วิ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะ ต่อไปครับท่าน ชุดเดียวสามตัว หกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ และก็ห้าแปดสอง หกสี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่ เน้นนะ เน้นนะ หกศูนย์สี่ ก็เป็นแนวทางของบุญมนัส ต่อมาครับเจ้านี้แนวทางหลักน้อยบน สี่ตัว ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ฝากมาแนวทางคู่สองตัวบน เจ็ดสามเก้าสามหนึ่งสาม เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่ เจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้า รวมเก้าชุดนะท่าน รวมเก้าชุด ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ฝากมา หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อดีตที่แล้วสองสามสี่ห้าหก ก็ผ่านสามผ่านห้าแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฝากมาห้าตัว ต่อมาครับใบนี้ครับสิบโบนสองตัว ฝากมาห้าหกห้าหกแนวทางเก่าที่แล้วสามสี่ก็ผ่านสามสิบโบนแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าหกฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับใบนี้ครับ ฝากมาสี่ตัว หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ อดีตที่แล้วสองสามสี่ห้า สองก็ผ่านหน่วยล่าง สามหน่วยบนห้าเท่าที่สามสิบบนห้าร้อยบน ต่อมาใบนี้ครับ คู่บนล่าง เก้าศูนย์ หกเก้า หกสี่ สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ แปดเก้า ศูนย์เก้า ก็ฝากมาบนห้าชุดล่าง โทษทีบนสี่ชุดล่างห้าชุด บนสี่ชุดล่างสี่ชุดนะท่าน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย